เดี๋ยวเรามาผัดพริกกับกระเทียมที่เราตำไว้นะคะ นี่ค่ะ กระเพราวุ้นเส้นทะเล อืม อันนี้ก็คงจะเผ็ดเนี่ย เราผัดพริกกับกระเทียมเหลืองหอม <coughs> จุนมาก แล้วก็ใส่หมึกกระดองลงไปค่ะ ไป หอยแมงภู่ ฉุนมาก ใส่กุ้งลงไปด้วยค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ ใส่ซอสหอยนางรมค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ผงชูรส นี่ เราใส่น้ำล้างครกลงไปค่ะ ค่ะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยค่ะ นี่ ใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไปหน่อย สีก็จะได้สวยๆ โปะลงไปด้วยใบกะเพราค่ะ อืม ฉุนมาก <laughs> น่ากินมาก แล้วก็ผัดจนวุ้นเส้นสุกแล้วนะคะ นี่น่ากินนะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน
สวัสดีครับ
มาพบกับป้านิดกับลูกชายทางช่องม้าพาอีทนะคะ นานเลยเพิ่งจะเจอกันนะคะ
อืมก็มีเวลาก็มานั่งทำกับข้าวทานกันเนาะวันนี้ก็เป็นวันพิเศษที่เรามีโอกาสได้ทำกินกัน
ห่างหายไปนาน ห่างหายไปนาน อืม ค่ะ
วันนี้มีเมนูอะไรครับ
เมนูผัดกระเพราวุ้นเส้นทะเล
ทะเลวันนี้ทะเลมีอะไรบ้าง
ทะเล มี มีปลาหมึก มี มีหอย อะไรนะหอยแมงภู่
นิวซีแลนด์ เห็นแมลงภู่นิวซีแลนด์อ่าตัวใหญ่
แล้ว อ่า แล้วก็ปลาหมึก เอ้ย มากุ้ง
กุ้งตัวใหญ่มากแล้วผัดกับวุ้นเส้นเป็นกะเพรากิน
อ่า มีกุ้งแล้วก็นี่ค่ะ ไข่ดาว
ไข่ดาวมากิน
ไข่ดาวยางมะตูม
อืมน่ากินมากก็ ก็ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
อืม
MaPaEats ด้วยนะครับ จะมีคลิปดีๆคลิปใหม่ๆให้ดูตลอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาทานด้วยกันเลย
มามาทานด้วยกันค่ะ
เยอะมากวันนี้
เยอะมากมาทานด้วยกันค่ะ
นี่ลองลองหอยก่อน นี่ ใหญ่มากดูอือหือ
ใหญ่ <laughs> ขอบคุณครับ
อ่า
อืม
นี่อันนี้อันนี้ไม่ทานกับข้าวแม่ทานกับข้าว
แม่แม่หิวข้าว
โหดูควันขโมงเลยเพิ่งออกจากกระทะนะ
แม่ต้องกินข้าว ตัวใหญ่มาก
นี่ น่าทานมาก โอ้ควัน
อืม
อือหือ
อืม อร่อยเนาะ
อ่าเผ็ดนะเนี่ย ไหวไหม ใช้เป็นมือนะนี่หมึกกระดอง หนวดมัน
หนวด
ตัวเกือบเท่าฝ่ามือนะ
อืม
อร่อยอ่ะ
กระดาษ
อือหือ
อร่อยมาก แซ่บ นานๆจะมีเวลาทำกินกับลูกชาย
อืม อือหือ ถ้าเผ็ดก็กินกับแตง
อืม
กินกับไข่
ไข่ ไข่ดาวยางมะตูม
ไข่คู่
ไข่คู่ไข่แฝด
ไข่แฝด
<laughs> ไม่ จับให้มันแฝดกันเอง
อือหือตัวปลาหมึก นี่ปลาหมึกตัวประมาณเกือบ ประมาณฝ่ามือตัวไม่ได้ ไซส์กำลังดีอ่ะ อือหือ
<laughs> อย่างร้อนๆควันโก้ยเลย
อืม
เผ็ดอยู่นะ วันนี้
กุ้งให้แม่
ครับ
เนี่ยหนวดดูน่ากินมากนะ อืมครับ โอ้ใครอยากจะลองทำก็ <coughs> ไปดูต้นคลิปได้นะไม่ยาก
กินแตงแก้เผ็ด
ไข่ ไข่ช่วยได้ อร่อยด้วย อืม ปลาหมึกคือชอบมาก อืม
กุ้งเนื้อแน่นจัง เอากระดาษไหม
ช่วงนี้ไม่ได้ไม่ได้ทำก็ไปกินข้างนอกบ้างอะไรบ้างนะ แล้วก็ถ้ามีเวลาจริงๆก็ ทำกินที่บ้านกัน ก็จะพยายาม หาเวลาทำกินกับแม่ที่บ้านเนาะ เผื่อจะมีเมนูอะไรใหม่ๆอยากทำหลายเมนูอยู่เนาะ
อยากทำแต่ลูกชายไม่พร้อม
ก็ยุ่งๆอยู่นะครับก็เดี๋ยวมีเวลาก็มาทำกับแม่ก็จะเป็นแม่ทำกับข้าวอย่างเดียวอาจจะไม่ได้ทานด้วยอะไรเงี้ย
อืม
อืม กลัวจะลืมกันก็มาถ่ายบ้างถ้ามีเวลาอืม อร่อย ควันขโมง ตอนผัดนี่ฉุนมาก
ต้องตักเป็นยางมะตูมเลยนะเนี่ย
อืมไม่โอเคเลยนะ
อืม
มัน อืม
หมึกเหนียวไหมกรอบไหม ไม่ชอบกินกุ้ง
ตัวใหญ่มากเลยนะ
อืม
ผัดแล้วก็หดบ้างนิดหน่อย
เนื้อแน่น
อืม
เผ็ดเอาเรื่องกันเนาะ
อืม ผักเนื้อกินอร่อยนะ ไข่หอม ยังไม่ได้กินหอยเอ้ยกินไปแล้วนี่ กินไปยังแม่กินไป
อร่อยอร่อย
ยัง หอยมาหอยแมงภู่นิวซีแลนด์เนาะตัวมันใหญ่มาก
นี่ผักชีนี่ไง
อืม
เลยนะ
อืม กินกับซีฟู้ดก็น่าจะอร่อย แต่นี่ชอบมากสุดคือปลาหมึก อื้อหือ ได้มากินโชว์อีกครั้งก็ happy ตลอดเลย
อืม
มีกับข้าวอร่อย
อืมอืม
ยางมะตูม ไงแซ่บไหม
แล้ว
อืม <laughs> นี่หนวดมันนะหนวดอันยาวมัน ติดมา อืม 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 แกงร้านมันหวานเนาะ ใหญ่มาก เนื้อแน่น
เนื้อแน่น
กลับมาทำทีก็ต้องทำอะไรแบบจัมโบ้จัมโบ้กุ้งใหญ่ๆหอยตัวใหญ่ๆนะ หมึกเนื้อแน่นๆ หมึกกระดองเป็นหมึกที่เนื้อหนานะ
เล่น เอามือละเอามือละ
ผัดแล้วมัน ผัดแล้วมันไม่ค่อยหด
อืม
ยังไงกรึบเลยนะหมึกกระดองนี่จะกรึบเลย
กรอบ
อืม โอ้ยอร่อย
เยอะเลยนะนี่
รักแม่ถามวุ้นเส้นพอไหมอื้อหือ ต้องถามว่าจะหมดหรือเปล่า
มันร้อน
เป็นเมนูที่ทำไม่ยากด้วยเนาะ เผื่อใครแบบ
ไม่ยาก
เบื่ออยากกินเป็นวุ้นเส้นแทนข้าวเนี่ยได้เลยมาม่าก็ได้นะเป็นเส้นมาม่าก็ได้ อืม ขอน้ำหน่อย รู้สึกเผ็ด เผ็ดร้อน
ก่อนเล็ดลูกก่อน
อืม เผ็ดร้อนมาก
แม่ก็เผ็ด
สดชื่น นี่โอ้โหหนวดเยอะมาก แม่แม่ชอบกินหนวดปลาหมึกด้วยนะแม่เนี่ย
อืม
ควันขโมงเลย
เอาหัวกุ้ง
เยอะแล้วเนี่ยแม่
อืมกุ้งเยอะ
เอากุ้งหมึกหอยเต็มเลย ดูนี่อะไรเนี่ยหอยเนื้อหอยหลุดมา อืม
เอาจริงเราชอบกินนะวุ้นเส้น
อร่อยมันเส้นอ่ะ
อร่อย
มันนิ่ม
ทั้งเผ็ดทั้งร้อนเลยแม่ตอนนี้
ใส่พริกไปเยอะเลย โอ้อร่อย ว้าว ปลาหมึก เยอะมาก อร่อย อืม ว้าว อืม
แซ่บสะใจ
ผัดวุ้นเส้นก็กะให้มันมีน้ำหน่อยนะคุณผู้ชมถ้าใครจะผัดบ้างอ่ะเพราะว่าวุ้นเส้นมันจะดูดน้ำ
อืม
ก็มีให้มันน้ำนิดนึง เวลาผัดแล้วเดี๋ยวมันจะดูดไปหมด
ทั้งเผ็ดทั้งร้อนเลยแม่
อืม หอยไม่หดนะ อืม
หอยคู่กับเนื้อแน่นเนาะ
ใช่ ใหญ่ไปจัดนะ อันนี้อร่อยมากเนาะ happy มาก
น้ำตาเล็ด
อืมเผ็ด ร้อน แซ่บมากคุณผู้ชม คุ้ม ทำทีก็ กินแบบ ให้มันจุใจเนาะ
อืม วันนี้ป้านิดกับลูกชาย ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่องมาพาอีทเป็นกำลังใจให้แม่ลูกด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แซ่บมาก
อร่อยมาก อิ่มสะใจ นะ อืม